มาต่อกันที่ปัญหาที่พิจิตรกันบ้างนะคะ ปัญหานี้เนี่ยไม่ใช่ผลกระทบจากภัยธรรมชาติค่ะ แต่ว่ามาจากฝีมือมนุษย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เกิดปัญหาขยะสารไซยาไนด์นะคะปนเปื้อนในแหล่งน้ำพื้นที่รอบเหมืองแร่ทองคำในจังหวัดพิจิตร ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังได้รับการแก้ไขค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
ก็เตรียมลงพื้นที่เข้าตรวจสอบแล้วค่ะ นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยพันเอกชัยเดชสุรวดี รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ประจำพื้นที่จังหวัดพิจิตรได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหา ผลกระทบสารพิษปนเปื้อนแหล่งน้ำในพื้นที่ชุมชนรอบๆบริเวณเหมืองแร่ทองคำตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรค่ะหลังจากที่ชาวบ้านเขาหม้อตำบลเขาเจ็ดลูกที่รับผลกระทบเกิดความไม่มั่นใจนะคะว่าบริษัทที่รับสัมปทานจะมีการดำเนินการกำจัดขยะสารไซยาไนด์ที่ใช้สารในขบวนการผลิตแร่ทองคำถูกต้องตามกระบวนการตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรโดยร้องขอให้ตรวจสอบแหล่งน้ำทางธรรมชาติและน้ำที่รั่วไหลเข้าพื้นที่การเกษตรค่ะว่ามีสารไซยาไนด์ปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานหรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้นักวิชาการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยรังสิตสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สามสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรฝ่ายวิศวกรรมเหมืองแร่ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตัวอย่างดินแล้วก็น้ำในห้าจุดนะคะซึ่งทุกหน่วยค่ะมีผลตรวจใกล้เคียงกันในบางจุดมีค่าเกินมาตรฐานโดยเฉพาะจุดคลองวังขอและคลองป่าบัวชาวบ้านจึงร้องขอให้มีการตรวจสอบพื้นที่เฝ้าระวังทั้งห้าจุดใหม่ทั้งหมดเมื่อผลออกมาเช่นไรทุกฝ่ายก็ต้องยอมรับผลการตรวจนะคะแล้วก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามผลตรวจครั้งที่สองอีกด้วยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องเล่าชาวบ้านนะคะวันนี้เราสองคนและทีมข่าวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลา
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ